รอยาวๆเลยอย่างงี้ ปกติฟาร์มไปเล่นสกินปกติดิ มันจะได้เห็นเป็นตัวหน่อย
ไม่อยากซื้ออ่ะ
มันไม่ฟรีมีฟาร์มมีฟรีเฮีย
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้กูยังไม่ได้เปลี่ยน โอเคแล้วตอนเนี้ย
ไอไก่
จอยเซอร์
ห้านาทีแล้วนะเฮ้ย
ไอ้เชี่ยเอาตายไว้เหี้ยเชิญมาเลยก็ไม่ทำให้
บ้าบอ ที่ไหนเนี่ยเอ้ยนี่มันที่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ทองกูกลับตังตรงไหนวะ
ของกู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 ไอสัตว์ของกู ฮะ
กูจะตายจะตาย
เอ้ยของกูเฮีย
มันแรกตรงไหนอะ
ห้าอันห้าอันห้าอันแรกได้
อีกแล้ว
งู
ตายได้ไง
ของพื้นฐานของตอนนี้ก็คือเหล็กเหรอเดี๋ยวดูก่อน
แป๊บนึง ปรับปรับมุมมองปกติ
อุ้ยตก
ว่าแล้วไอ้เหี้ยเป็นตกแน่
บอกนี่นี่ทำไมมันไม่ได้บอกบอกบอกมันรู้
เชื่อไหมเมื่อก่อนกูเขียนโค้ดเบสบอลไปเลย กูเคยลองถามเพื่อนกูกูเคยลองเขียนโค้ดเบสบอลแล้วให้พวกเพื่อนเล่นกันในจาว่า
ตอนกูเขียนโค้ดมาครับ
โอ้ย
ไอ้นี่ยิ่งไม่ยิ่งแม่งยิ่งไม่ใช่จาว่า
ถึงวันนี้เอาดิ
ไม่เปลี่ยน
กูแล้วสีเหลืองอ่ะไอ้สีเหลืองมาหากูเหี้ยสีเหลืองมาหากูกูไปแล้วกลับก่อนเหี้ยอย่ามาไม่ไกล
กูโดนตบ
กูเนี่ยมาอยู่ปะวะ
มาได้เวลาเอาจริงแล้วมัน
เอาไหนวะ
เออ
แบบกูเก็บเม็ด emerald เม็ดหนึ่งพออุ้ยอุ้ย
ตอนแรกอะไรได้วะ
เว้ย ตรงนั้นอีกตรงนั้นอีกเม็ดหนึ่งเว้ยอุ้ยกูต้องการ
เป็นห่วงอันนี้ยิ่งเป็นห่วงเลยฟันเป็นห่วงเป็นห่วงจะจัดเลย
ต้องพัฒนาเว้ยให้เป็นบล็อกทอง ช่วยได้เมลอนมาเหรอแบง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 
เมลอนเมลอนเลย
เมลอนเฮียเมลอนเฮียอะไรล่ะ
เฮ้ยแบตจะ หมด
มา
ตอนนี้คือ วิ่งไปดีวิ่งไปดีวิ่งไปดีเอาเอาวิ่งไปดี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 
ที่จะไปทำอะไรเนี่ย พี วี พี ไม่เป็นอ่ะ
ไอ้เหี้ยเสียดายมีกรอบ
คีย์บอร์ดเมาส์เหมือนกูปรับได้อะ
สปาร์ตา
เนี่ย
สปาร์ตา มันนี่เหี้ยมันนี่ไปไหนไอ้ไก่ อุ้ยสีเหลืองโลก เหลืองมาเลย
ปรับไอ้นนท์ปรับความใหญ่ปุ่ม
ฝากจากเมลอนเหรอ
เมลอน เมลอนเมลอนเลย
บ้านเรากดปลอดภัยอ่ะอุ้ย
แม่งคือดีมตัวจริง
เปิด game mode ดิ
กูเปิดไม่ได้มึงอย่าลืมดิ
เอ้ยไม่ตีกูกาอากาศได้ไงมันตีกูกาอากาศเฮียมันตีกูกาอากาศเลย
กินอะไรอ่ะ
นุ่ม
ฮะ
เตียง
แตก
หนีหนีฟ้าหนีฟ้าหนีฟ้าหนี
หายบอกแล้วที่ต้องแอบสัตว์ไอ้เหี้ยอุ้ยกูกดออกผมกดออกเฉยเลย
ไม่เล่นฆาตกรวะ
เอาดิกูใช้มือกูใช้มือกูต่อยเอาดิ
เอื้อตา
<laughs> ก็
โอ้โหโอ้ยจบ
โอ้ยไอวอลแม่งอ๋อไอวอลแม่งทำคนหลุดเลยเหรอวะโคตรตึง
กำลังลื้อกำลังไปยิงแม่งเลยอุตส่าห์ได้เป็นเป็นอะไรวะนักสืบปะ
เด็กทีฟเด็กทีฟเออนักสืบ
ฮ่อ
อะไรที่ทีมนั่นนี่พูดใหม่ดิ
เอ้า
เอา game over ครับฆาตกร
เอ้า game over
ออก
ไม่ได้วะเหี้ย
ต่อย
โอ้โห
ฮ่อฮ่อ
เป็น murder สีแดงไป
เฮ้ยขอเฮ้ยคนกูอยากกูอยากยิงหวยวินวะแม่ง
ทำไมต้องไม่บอกอ่ะ
เออตอนเริ่มจะรู้บอกอยู่ว่าโอ้โหสีแดงไป
พูดใคร
ไม่เสียงอะไรตับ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 ไอ้นนท์มึงอยู่คนเดียวเหรอ
อะไรวะอะไรเหี้ยกูอีกแล้วเหรอ
กูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพิซซ่าได้แม่งเหรียญกูแย่งเหรียญหมดเลย
อะไรอะไรก็กูเดียวเลยฟาร์มมึงสงสัยกูคนเดียวไม่ได้เลย เอ้า
ใครวันนี้ก็ game over อีกแล้วว่ายังไม่
เวลาเอาบอลรอมันนอนมันมา มาโอ้โห
นิบ
เออ ไข่ไว้เนี่ย
โอ้ยแล้ว
เออฟ้าแบบโอ้โหตารางมาเลยพูดเลย
ค้างอ่ะแล้วก็เลือกชื่อ
โอ้ยควายเอ้ยเยี่ยมนน
สำเร็จแล้วกูสำเร็จแล้วกูพอใจแล้วกูสำเร็จแล้วสัตว์